ข้าพเจ้าเองก็เริ่มใส่ดุดเองเนาะผลลัพธ์ก็คือใส่ออโปเนาะเขาก็สั่งกำเนื้อก็คือว่าแหละซิปปากว่าหบเท่าตาเห็นคำนี้นะใส่ได้เห็นเห็นผลเลยเขาใส่เห็นผลแล้วปุ๊บเขาเห็นนําไปเนาะเขาก็ติดตามเขามาแต่จนน้อยจนถึงใหญ่แต่เขาก็เสือเฮาเลยเฮาเปลี่ยนแปลงเขาก่อนเนาะแล้วคนอื่นก็สิเส่อใจเขาแตล่ล่าสุดนี่ก็ไปแบ่งปันให้ตำรวจ <laughs> ตำรวจก็นสนใจเนาะอยากเอาเป็นหุ้นส่วนนะ้า อ่าตำรวจกับเป็นหมูตัวเองนีแหละอ่ากําลังว่าเปิดใจเนาะเป็นกะอยากง่ายบอนซื้อเนาะอ่ากะขอบใจเนาะสินค้าของทันหมอยอมรับเลยว่าขักขักแบบสุดๆเลยแบบสุดยอดเลยเขาทั้งเส้นเลือดเลยแหละเนาะกีดเส้นเลือดเนี่ยเอาเป็นสีสมเลยเนาะยอมรับเนาะกะขอบใจลายๆนะทีทันหมอเพิ่นได้ผลิตสินค้าดีๆแบบนี้เนาะยอมรับเลยว่าขักสุดขักเลยเนาะสุดยอดอ่านะเห็นห้ผูกค้นได้แบบว่าสุขภาพแข็งแรงเนาะ นสังคมเฮาเนี่ยว่าอ่ามีแต่คนสุขภาพดีเนาะอ่าส่วงนี้ก็คือว่าเฮาเป็นส่วงที่สัางโตนเนาะเฮาก็ดูแลสุขภาพไปนำเนาะอาจจะบ่มีเวลาแต่สุขภาพมาก่อนอ่าสุขภาพดีมีแหงไปหางเงินก็นคือเพิ่นเว้านเนาะเฮาก็ดูแลสุขภาพไปอ่านี่แหละก็ขอบใจเนาะสินค้าของท่านหมอสุดยอดหลายๆเนาะอ่า